สวัสดีครับ วันนี้จะมาเข้าครัวกับออยนะครับ วันนี้จะมีแม่มาทำกับข้าวให้กิน ชื่อเมนูหมี่กะทินะครับ ทำกันเลยนะครับจุดแก๊สก่อนอันดับแรก
ใช่ จับข้างหนึ่งไหมสิลูก อ่า
โอเค
ก็เบาไฟ
ปิดละ เออไม่ต้องแปลก
ใช่
สิ่งแรกนะครับที่ต้องใส่คือกะทินะ ไม่รู้จะมี
ใช่
นี่นะ แล้วก็ใส่อะไรต่อนะแม่
พริกแกงพริกแกงเผ็ดละเอียดนะลูก
แล้วก็ พริกแกงเผ็ดละเอียดนะครับ
อ่ะ
เนี่ยนี่มาละ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ดูดู
ใช่
นี่นะครับ
ขึ้นอยู่ที่ทำเยอะทำน้อยนะ
จะใส่ แล้วแต่แล้วแต่คนอยากกินทำเยอะทำน้อยแล้วแต่เลยนะครับ
เผ็ดไม่เผ็ดขึ้นอยู่ที่เผ็ดไม่เผ็ดด้วย
เปิดแก๊สเลยนะ
อืม
ว้าวกว่าจะติด เบาไฟต้องลงด้านล่าง ใช่ป่าวะ อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่ะพอละได้ อ่ะเบาไฟลง
เบาลงหน่อยเดี๋ยวเบาไม่ได้ทำการคนให้ละเอียดนะครับให้มันแบบ แตก แตกมันใช่ปะ
ให้พริกแกงมันละลายแตกออก ใช่
แม่แม่แม่ไฟแรงเกินไปไหม
ไม่แรง
มั่นใจนะ
มั่นใจ
ดูก่อนดิ
เบาไปหน่อยเนาะ
มาเบาไม่เป็นปิดก่อนก็ได้นะ เบาแล้วเนาะ กะทิน้อยไปไหม
คนคน
เออตัว
เราก็ระหว่างนี้เราก็เติมกะทิลงไป
ระหว่างนี้ก็เติมกะทิค่อยๆเติมนะครับไม่ใช่เติมทีเดียวนะ บางคนเข้าใจผิดเติมทีเดียวเลย ระหว่างที่รอกะทิแตกมันนะครับก็ ผัดพริกแกงให้มันหอม นี่นะ ผัดไปเรื่อยจนกว่ามันจะแตกมันนี่แหละแตกมันแล้วก็ใส่อะไรต่อนะแม่
ผัดพริกแกงให้มันหอมก่อน
โอเคโอเค
พริกแกงหอมยังหนูได้กลิ่นหอมยัง
หอมละ
อีกนิดนึง
บอกเลยว่าแม่ผมทำอร่อย
ออยเคยกินกี่ครั้งแล้ว อ่า แล้วก็จะตามด้วยหมูบอกพี่เขา
นับ แล้วก็จะตามด้วยหมูนะครับนี่ครับ
สับ
โอเค
เอาหมูอะไรล่ะ หมูสับหมูชิ้น
หมูสับหมูสับ
ใช่ เป็นหมูสับ
หมูสับนะครับ ก็ กินมาประมาณห้าครั้งนะ แม่กะทิน้อยไปไหม
ไม่น้อยต้องคนไปก่อน คนให้หมูมันหอม หมูเป็นยังไงคะใกล้สุกยังกรอบ
หมูก็ ก็นี่มันก็จะนี่นะครับดูแต่ตอนนี้มันยังไม่ค่อยสุกนะ แต่ใกล้แล้วใกล้แล้ว ก็คนไปเรื่อยๆจนหมูสุก
ใช่ ระหว่างนี้หนูก็เติมรสดีไปก็ได้
รสดีก็
ผงปรุงรส นิดนึง
รสดีนะครับแล้วแต่ คนจะใส่แต่แนะนำไม่ต้องใส่เยอะก็ได้
ใช่
เพราะเดี๋ยวก็ใส่อะไรอีกเยอะเลยนะครับไม่ต้องไปใส่เยอะ ตามขนาดที่เราทำกินเลย หรือตามที่เราอยากกิน
ตามด้วยเกลือ
ตามด้วยเกลือนะอันนี้เกลืออะไรอะ
เกลือนิดนึง เกลือป่นเกลือธรรมดานี่แหละ
ตามด้วยเกลือป่นนะครับ
ใช่
นิดนึงไม่ต้องใส่เยอะเหมือนกัน เพราะเดี๋ยวมีอะไรให้ใส่อีกเยอะ
ใช่
คนให้เข้ากันตอนนี้หมูก็น่าจะสุกแล้วนะครับเป็นหมูสับจะสุกง่ายกว่าหมู ชิ้นมันเนี่ย
สุกยังลูก
สุกแล้วค่ะแม่
หอมแล้วใช่ไหม
หอมแล้ว
อ่า สุกแล้วก็เติมกะทิลงไปอีก
กะทิอีกนะครับ
เพิ่มความมันอ่ะ
แล้วนี่มันแตกมันยังเนี่ย
มันแตกแล้วเริ่มแตกแล้วเห็นไหมกะทิมันจะเริ่มเป็นสี
แตกมันแล้วนะครับก็จะสวย จับก่อน นี่แตกมันจะสวยมากเลยนะครับ
อันนี้ยังแตกไม่ถึงที่ควรควร
แต่ยังไม่แตกถึงที่ควรนะ ยังต้องแตกอีกเยอะ โอ้ย คนแรงเกิน
ออยเพิ่มไฟได้ระหว่างนี้แล้วลูก
ก็ระหว่างนี้นะครับก็เพิ่มไฟมานิดนึงตั้งแต่ทำมาก็อย่าไฟแรงนะครับ แรงเกินไปวะ โอเค
หัวกะทิแล้วก็หางกะทิอันนี้เขาเรียก
อะไรอ่ะ
หางกะทิ
อันนี้หางกะทินะครับกะทิมีหัวมีหางด้วยเว้ยไม่ไม่รู้จัก
ก็มีสิ
กะทิมันวงกลมไม่ใช่เหรอ
ฮะ
กะทิมันวงกลมไม่ใช่เหรอมันจะมีหางกับหัวได้ไง เอ้ยกะทิเออทำมือมะพร้าวถูก
อ่า นี่ ก็คนไป เรื่อยๆพักหนึ่งปล่อยให้มันเดือดก็ได้นะลูก
แล้ววันนี้ก็จะปล่อยให้มันเดือดนะครับเดี๋ยว
กลับมาดูกันอีกทีหนึ่งก็ได้
เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับหน้าตาที่เดือดแล้วก็จะสวยพร้อมกินนี่ โอเค แล้วตอนนี้ครับมันเดือดแล้วเราจะมาเริ่มปรุงรสกันเลยนะครับ
ใช่
ใครที่ชอบแบบเผ็ดๆก็ใส่พริกแกงเพิ่มใครชอบเค็ม ใส่เค็มเพิ่มใครชอบหวานใส่หวานเพิ่มนะครับ
ใช่แหละ
แล้วแต่ คุณกินแบบไหน
อันนี้น้ำตาลหนูใส่น้ำตาลสัก หกเจ็ดช้อน
เจ็ดช้อน
เออ
นี่นะครับน้ำตาล อันนี้เป็นน้ำตาลทราย ผมจะใส่เจ็ดช้อน หนึ่ง ช้อนสุดท้าย
เจ็ด
เจ็ดเรียบร้อยแล้วครบ
จ้ะ อ่าน้ำปลาตามด้วยน้ำปลา
ไว้ตามด้วยน้ำปลาแล้วแต่
เราจะ กะเอา
ก็ตามนี้แหละ
อืม
ให้มีกลิ่นหอมของน้ำปลานะครับแล้วก็รสชาติเค็มของมันด้วย
ใช่ หมี่กะทิมันจะเป็นรสไหนนำรสไหนตาม
มีกะทินะครับรสหวานจะนำนะครับจะเป็นรสหวานนำ
รสเค็มตาม
แล้วก็หวานนำเค็มตามเผ็ดตาม
ใช่
แล้วระหว่างปรุงเรามาดูผักที่กินกับกันดีกว่านะครับนี่นะครับผักที่กินกับหมี่กะทิ นี่ครับ ถั่วฝักยาวถั่วงอกแล้วก็ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักกะหล่ำ แล้วก็มีนี่ครับอันนี้อะไรนะแม่
หัวปีหั่น
นี่หัวปีหั่นอันนี้ ขาดไม่ได้นะครับอันนี้ต้องกินกับหมี่กะทินะครับนี่
เอามาตีสักสองสามฟองมาตีประมาณนี้แหละ
นี่นะครับ
แล้วเวลาใส่แล้วเราก็จะโรยลงไป
ไข่ไก่นะครับตีสักสองสามฟองนะครับนี่เป็นไข่ไก่ อันนี้ผมชิมแล้วอร่อยปรุงปรุงเลยเสร็จปุ๊บอะใส่ไข่ไก่ลงไป
ใช่ ใช่ระหว่าง ใช่ระหว่างที่เดือดก็คน คน อันนี้มันจะให้ความเข้มข้น หวานมัน เมื่อกี้นี่หนูชิมเป็นยังไงบ้าง
รสชาติหวานนำเค็มตาม
แล้วอร่อยยังคะ
มันอร่อย
อร่อยแล้วใช่ปะอ่าระหว่างนี้รอไข่ให้สุก
ระหว่างนี้ก็รอไข่ให้สุกนะครับ
แล้วเราก็จะมาโขลกถั่ว
แล้วก็โขลกถั่วนี่
ถั่วลิสง
ถั่วลิสงไม่เห็นไม่เห็น
อาจจะแม่โขลกให้ ถั่วลิสง
นี่นะครับอ่ะไป ไปโขลกไข่สุกแล้วนะครับพอไข่สุกแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ
ใช่
เดี๋ยว
ปิดแก๊สเลยลูก
อ่ะปิดแก๊สแล้วนะครับ แล้วถั่วลิสง <laughs> ถั่วถั่วลิสงนะครับ ที่ตำละเอียดแล้วค่อยมาใส่ตอนปิดแก๊สนะ
ใส่ใส่ได้ปะ
ใส่ลงไป นี่ครับใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ แล้วตอนนี้ก็คนให้มันเข้ากัน
ใช่แค่นั้นแหละ
อ่ะพอคนเข้ากันก็สามารถชิมได้เลยนะครับ โอเค ชิมให้ดู
เป็นไง
เยี่ยม เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง ตามด้วยสองนิ้วโป้ง
เวอร์ว่ะ
มาผมจะกินให้ดูนะครับ นี่จะใส่อะไรก็เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย แล้วเส้นน่ะแม่ผมลืมบอกนะครับ อันนี้เป็นเส้นเล็กสำเร็จรูป เอาไปลวกปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วก็พอลวกเสร็จอะใส่น้ำมันนิดนึง กินกับหอมเจียวหรือกระเทียมเจียวก็ได้นะครับ
ใช่
ใส่ ใส่ถั่วกัน ชอบถั่ว กระหล่ำไม่ต้องเยอะไม่ได้กินเยอะ หอมปี ถั่วงอก แล้วก็ หอมกับผักชี
ไหนเอามาให้แม่ดูดิ หน้าตาเป็นยังไง
แล้วก็ราด
โอเค กินน้อยจังเลยลูก
อ่ะ เออลูกยังไม่หิว <laughs> กินให้ดูไงว่าอร่อยไม่อร่อย แต่ไม่ได้ใส่พริกแกงเยอะจังวะ
อ่ะ เป็นไงบ้างออย รวยเปล่า
อืมอร่อย ใช้ได้เลย กินกับผักอร่อยพอดีมีถั่วด้วย
สองสาม
เมนูนี้ครับเหมาะกับเด็กกับผู้ใหญ่ที่ไม่กินเผ็ดนะครับ แต่ถ้าใคร กินเผ็ดก็สามารถกินกับ พริกทอดได้ แล้วก็ใส่พริกแกงเพิ่ม เพราะว่าเมนูนี้หวานจะนำนะครับ อร่อยด้วย Stop stop.